สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้คิดอยากสิกินไข่ทอดนะครับ มื้อนี้ก็ตื่นขึ้นมาอยากกินไข่ทอดก็เลยมาตอกไข่ครับมื้อนี้ตอกไข่แล้วก็คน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 นะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลานะครับมื้อนี้สิเอาไข่ครับไปกินกับตำบักหุ่งครับ นี่ครับใส่รสดีจักหน่อยครับ กันความบ่เค็มบ่พอนะครับ แล้วก็ตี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 ครับ ใส่น้ำมันลงไปครับมื้อนี้วันหยุดนะครับ ตื่นเช้ามาก็เลย โอ้คิดอยากกินไข่ทอดเด้วันนี้ <coughs> ก็เลยมาเฮ็ดไข่ทอดกินนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปครับ ตั้งเช้าเช้านะครับเสี่ยง อื้อหือ หิวข้าวนะครับ ตื่นมา เดี๋ยวบ่ได้ไปเฮ็ดงานเนาะ แล้วก็ทอดให้กรอบๆจักหน่อย แล้วก็ยกไว้ครับ แล้วก็ แซ่บกันได้ครับ นี่ครับ กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆครับพี่น้อง